อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ซึ่งเราจะพบกันตลอดเดือนรอมฎอนนะครับท่านผู้ชมครับเราได้รับรู้กันไปแล้วนะครับว่าความสำคัญของการถือศีลอดนั้นมีอะไรกันบ้างและสำคัญขนาดไหน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการถือศีลอดนั้นต้องด้วยหัวใจบริสุทธิ์นะครับและก็ในเมื่อถือศีลอดแล้วในเดือนรอมฎอนสิ่งที่เราพึงควรจะต้องปฏิบัติให้มากที่สุดเพื่อภาคผลบุญที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้เรานั้นคืออะไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับท่านอาจารย์อับดุลอาซีซ ขำเจริญครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความเมตตาความปราณีความยินดีปรีดาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสบแด่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมอาจารย์ฮะ
ครับ
ในเดือนรอมฎอนการถือศีลอดสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งหรือควรที่จะต้องกระทำอย่างยิ่งเพื่อภาคผลบุญที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับเราเนี่ยอยากให้อาจารย์ได้พูดให้เราฟังหน่อยครับว่าเราควรจะต้องปฏิบัติยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผมนะประการแรกที่อยากจะบอกกับพวกเรานะรอมฎอนคือเดือนแห่งการถือศีลอด
ครับ
อันดับแรกเราก็ต้องถือศีลอดนะ
ถือศีลอดใช่แน่นอนฮะ
อันดับแรก
อืม
ประการแรกเลยเราต้องถือศีลอด
ครับฮะ
บางคนนะครับนะ
อืม
บางคนมีการบอกว่าฉันนมาดได้นะฉันทำอย่างอื่นได้เพราะอดนี่ฉันอดไม่ไหวฉันอดไม่ไหว
อืม ฮะ ไม่ไหว เออเออ
บางคนถือศีลอดใหม่ๆเนี่ยบางคนมุอัลลัฟนะเข้ารับอิสลามใหม่เนี่ยเขาบอกว่านะอาจารย์ฉันนะถือศีลอดนะลมออกหูเลยนะ
ฮะ ฮะฮะ ครับเป็นไง เออเข้าใจ
ด้วยกับความไม่เคยด้วยกับความที่เขานั้นได้เคยอิ่มหนำสำราญอยู่ตลอดเวลา
ไม่เคย เออ เออฮะ ใช่ครับใช่ใช่
ดังนั้นพี่น้องครับการที่อิสลามสนับสนุนให้เรานั้นนะอดน้ำอดอาหาร
อือฮึ ครับ
นะอดเครื่องดื่มและก็อดจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เป็นการยับยั้งชั่งใจนะครับนะทั้งนะครับจิตใจและร่างกายของเราออกจากนะฮะสิ่งที่นะไม่พึงประสงค์
อือฮึ ครับ อืม
และสิ่งที่บางครั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้บอกกับพวกเรานะครับว่า
ครับ
มันซอมารอมฎอนใครก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
อืม ฮะ เดือนรอมฎอนครับ
นะ อีมานันถืออย่างศรัทธานะ
อะฮะ
ถืออย่างศรัทธา
ครับ
ไม่ใช่ถืออย่างเกรงใจภรรยานะ
อืม
หรือว่าถืออย่างให้ที่คนอื่นเขาถือ
เห็นว่าฉันก็บวชเออ
คนอื่นเขาบวชกันเราจะไม่บวชได้ยังไง
อา ยังไงอยู่เออ
ไม่ใช่แต่ถือด้วยกับความศรัทธาวะติซาบัน
อืม
เวลาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการทำความดีกับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย
ครับ
อิสลามสอนให้เราหวังผล
หวังผล
ครับผม
อาครับผมครับ
คำว่าอิฮติซาบมันให้หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หวังผลจากใครนะ
อา ครับ อืม
หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าอิฮติซาบันแปลว่าหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อาครับ ครับๆๆอืม
ถ้าใครด้วยถือด้วยกับอีหม่านและก็หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว
อืม ครับ
ท่านนบีบอกว่ากุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ
อืม
ความผิดบาปต่างๆนะครับเขาจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น
ครับ อัลฮัมดุลิลลา ฮัมดุลิลลาห์
เหล่าซอฮาบะห์ เขาจึง
ครับ
นะอยากขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นระยะเวลา6 เดือนนะครึ่งปีนะ
อืมๆครับ อืมครับ
ว่าอัลลอฮุมะบัลลิกนะรอมฎอนโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ชีวิตของฉันได้ถึงรอมฎอนด้วยเถิดเพราะเขาจะทำอะไรล่ะ
อะฮะ อ๋อครับ อืม
สิ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติคือ ถือศีลอดไง เขาจะต้องจะได้ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับ
เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นโปรดปรานเขา
อืม ครับ
แน่นอนครับเมื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานพระผู้เป็นเจ้าโปรดปรานเขาจะขอดุอาเป็นยังไงจะถูกตอบรับ
อืม ใช่ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์
นะขอความช่วยเหลือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ช่วยเหลือ
อืม ครับ
ขอการที่จะให้โรคพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเขาก็จะรอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธานะหวังและก็ทวินหาเดือนรอมฎอน
อืม ครับ อืม
ที่จะให้ได้มาประสบแก่ชีวิตของเราบางคนเนี่ยนะฮะรอมฎอนนะครับใกล้รอมฎอนแล้วเนี่ย
ครับ
บางทีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก็บชีวิตเขาไป
อืมใช่ครับ
มีหะดีษอยู่ต้นหนึ่งนะครับว่ามีชายสองคนนะอาจารย์
ครับเป็นไงครับ ครับครับ
ชายสองคนเนี่ยนะเข้ารับอิสลามพร้อมกัน
พร้อมกันครับ
อีกคนหนึ่งขยันขันแข็งนะฮะในการทำอิบาดะห์อย่างมากแล้วก็เข้าออกสู่สนามรบแล้วเขาเสียชีวิตเรียกตายชะฮีด
ครับ อืม อาตายชะฮีดในสนามรบครับ
ตายชะฮีดชายชะฮีดคนตายชะฮีดเนี่ยแสดงว่านะเขาจะไม่ได้รับผลตอบแทนใดนอกจากสวรรค์
ใช่ครับ
นะสวรรค์เป็นที่ตอบแทนเขาเท่านั้น
ครับๆครับ และอีกคนหนึ่ง
แต่อีกชายอีกคนหนึ่งชีวิตของเขานะฮะ
ครับ
มีชีวิตหลังจากนั้นอีกหนึ่งปี
อืม
อีกหนึ่งปี แต่ซอฮาบะห์ได้เล่าว่านะ ฉันน่ะได้เห็นว่าชายคนที่ตายที่หลังเนี่ย
ครับ
นะฮะได้เข้าสวรรค์ก่อนคนที่ตายคนแรกทั้งที่คนนั้นตายชะฮีด
อืม อืม
แต่คนที่สองไม่ได้ตายชะฮีดนะ
ครับๆเออ
แต่คนที่ตายที่หลังเนี่ยเข้าสวรรค์ก่อน
เออครับ เพราะ
เพราะว่าท่านนบีก็ไปถามท่านนบีท่านนบีทำไมเป็นแบบนี้
เออ เออๆ เออใช่ทำไมเป็นแบบ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนที่ตายที่หลังเนี่ยเขามีชีวิตมาอีก1 ถึง 1 ปีใช่ไหม
อืม
เขาได้สุญูดต่ออัลลอฮ์
อืม
นะเขาได้ทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาได้ถือศีลอดในปีถัดไปใช่ไหม
ครับ อืม อื
บรรดาซอฮาบะห์บอกว่าใช่
ใช่
นั่นแหละคุณงามความดีของคนที่เสียชีวิตที่หลังเนี่ย
ครับ
นะความดีของเขานะฮะมากเท่ากับชั้นฟ้าและแผ่นดินเลย
อืม
ความแตกต่างนะ
ครับครับ
แสดงว่านี่ประการแรกที่เราจะบอกให้พี่น้องว่าต้องขอบคุณอัลลอฮ์นะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชีวิตเราได้มาเจอกับรอมฎอนน่ะ
อืม ใช่ มาถึงรอมฎอนใช่ครับ
ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าไม่ผมบอกคงคิดว่าไม่ต้องบอกอะไรมากว่าเราจะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร
ใช่ อืม อืม
อย่างน้อยๆเราตอบรับคำเชิญชวนของรอมฎอนที่มาให้เรานั้นถือศีลอดเราถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับ
ถ้าใครถือศีลอดแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์บุคคลเหล่านั้นนะเขาจะได้รับคุณงามความดีได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์
ครับ ฮะอือฮึ
และอีกประการพี่น้อง อยากจะให้รู้นะครับว่าการถือศีลอดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติเนี่ย
ครับ อืม
ท่านนักวิชาการเพิ่งบอกว่าการถือศีลอดแค่เพียงอดน้ำอดอาหารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายไม่ยากการถือศีลอดแค่ท้องเนี่ยไม่มีปัญหาหลายๆคนสามารถบอกว่าสบาย
อืมๆ ใช่ ครับๆๆ ครับครับ
แต่เราต้องอดนะฮะ อดนะด้านนะอดเรื่องตาของเราอดเรื่องปากของเรา
อา อาครับ
อดเรื่องหูของเรา
ครับอืม
อดถึงจิตใจของเรา
ครับ
ดังนั้นอิสลามเนี่ยการถือศีลอดไม่ใช่แค่อดน้ำอดอาหาร
อืม
นะไม่ใช่อดน้ำอดอาหาร
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวเตือนนะครับว่าอัลลอฮ์ท่านนบีบอกมันลัมยะดะเกาละซูด
อืมคือ
นะ ผู้ใดก็ตามนะครับนะที่ยังไม่คิดนะที่ทิ้งในเรื่องที่เป็นเรื่องที่โปปดมดเท็จนะ
อืมๆๆ
เรื่องที่คดโกงนะ วัลอามัลบิฮิหรือการกระทำที่โปปดมดเท็จหรือว่าคดโกง
ครับ
วะไลซะลิลลาฮิฮาญะตุนฟีอัยยะดะตะอามะฮูวะชะรอบะฮูแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ปรารถนาในการที่เขานั้นถือศีลอดอดน้ำอดอาหาร
โอ้
อัลลอฮ์ไม่ต้องการ ถึงแม้ว่านักวิชาการบอกการถือศีลอดของคนคนนั้นน่ะถูกต้องครบถ้วนกระบวนการ
ครับ อาเข้าใจครับๆอืมครับ
แต่ภาคผลบุญไม่ได้ อัลลอฮ์พูดง่ายๆถือศีลอดฟรี
ใช่ถือศีลอดฟรี
อัลลอฮ์อดนอนอาหารฟรี
หิวฟรีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับผมถึงบอกว่าเอ๊ะเวลาการถือศีลอดเนี่ยเราอาจจะเห็นการปฏิบัติ
ครับ
นะแต่เราไม่รู้ว่าข้างในอย่างไรแล้วก็ที่อาจารย์ได้ยกหะดีษขึ้นมานี่ก็ชัดเจนครับอันนี้นะครับคือข้างในเราก็ต้องยับยั้งการพูดปดโกหกมดเท็จไปด่าชาวบ้านเขาหรือไปทำพฤติกรรมที่ไม่ดีก็มีส่วนทำให้ถือศีลอดเรา
จริงค่ะอาจารย์
เสียหายครับอาจารย์ครับเชิญ
เพราะว่าอะไรครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะมาถึงจุดตรงนี้เราถามว่าเรารู้ถึงจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์บัญญัติการถือศีลอดให้เราไหม
อืม เออ ครับอืม
เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอิลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน
อืม ครับ นะ ครับครับ
ประสงค์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจากเรานั้นก็คือความยำเกรง
อืม อืม
อัลลอฮ์บอกว่าการถือศีลอดได้ถูกบัญญัติแก่พวกเจ้าและแก่ถูกบัญญัติแก่คนก่อนหน้าพวกเจ้าเพื่อที่พวกเจ้านั้นจะได้เป็นผู้ที่ยำเกรงและการยำเกรงนั่นอยู่ที่ศีรษะใช่ไหมไม่ใช่
ครับ อืม อืม
ไม่ใช่อยู่ที่มือไม่ใช่อยู่ที่เท้า
ครับ อะฮะ
ท่านนบีบอกว่าตักวาความยำเกรงอัตตักวาฮาฮุนา
เออ อ๋อ
ความยำเกรงนี้อยู่ที่จิตใจ
อืม
แสดงว่าการถือศีลอดที่อัลลอฮ์บัญญัติมาต้องการที่จะให้หัวใจเราแกร่ง
ครับ อืม อืม
แกร่งที่จะไปสู้กับอีก11เดือน
อา
แกร่งที่จะไปสู้ฝึกปือที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยในที่ถือศีลอดเนี่ยเป็นระยะเวลา29วันหรือว่า 30วันเนี่ยทำให้หัวใจให้แกร่งให้ได้ให้ที่จะไปต่อสู้ต่อสิ่งที่เรานั้นจะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
มีผลกระทบต่อตัวเราเพราะท่านนบีบอกว่าถ้าใจแกร่งการร่างกายอื่นๆมันก็จะดีไปด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ๆใช่
ถ้าใจไม่ดี นะร่างกายอื่นๆมันก็จะผ่านตาเราเสียหายไปด้วย
ครับ อืมใช่ครับ
นั่นน่ะคือหัวใจของเราดังนั้นจุดประสงค์เรารู้เลยว่ารอมฎอนสร้างความแข็งแกร่งให้กับหัวใจดังนั้นใครก็ตามที่นะ
ครับ
ประพฤตินะ
อือฮึ
ตัวไม่ถูกต้องพูดจาไม่ระวังทำตัวไม่ดี
ครับ อืม
ถึงมาดแม้นว่านะที่ท่านนบีบอกว่าแม้กระทั่งว่าคนนะคนมานะมาชวนทะเลาะ มาชวนวิวาทมาชวนมาหาพูดง่ายๆมาหาเรื่องเรา
อืมๆๆ ครับครับ อืมๆอาหาเรื่องหาเรื่องอา
หาเรื่องเรา
อืม
นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้บอกกับคนคนนั้นนะครับว่าอินนีซออิม
อะฮะ อืม
อินนีซออิมย้ำสองครั้งว่าฉันนั้นขณะนี้ฉันถือศีลอดอยู่นะ
ครับ ถือศีลอด อืม
ขณะนี้ฉันถือศีลอดอยู่นะนักวิชาการจึงบอกว่าอันดับแรกครั้งแรกเนี่ยหมายถึงว่าหนึ่งเตือนตัวของตัวเองว่าตัวเองต้องไม่ตอบโต้เขานะ
ครับ อาครับ
ต้องไม่ตอบโต้เขานะว่าตัวเองก็ถือศีลอดอยู่นะ
อืมๆๆครับๆ
ว่าจะต้องไม่ตอบโต้เขาและให้คนอื่นอีกครั้งหนึ่งก็คือหมายถึงว่าให้อีกคนหนึ่งเขารู้ว่าขณะนี้ฉันกำลังเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมอยู่นะฉันจะไม่ทำในเรื่องราวที่ไร้สาระฉันต้อง
อ๋อ ฉันถือศีลอด อืม ครับ อืม
ไม่ตอบโต้ในสิ่งที่คุณทำกับเรา
ครับ ครับ
ดังนั้นอิสลามนะ
อืม
สอนให้เราในอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะจาดิลฮุมบิลละตีฮียอะห์ซัน
อืม อืม
จงตอบโต้นะครับนะสิ่งหนึ่งนะครับด้วยกับสิ่งที่สวยงามกว่า
อะฮะ ครับ
กับสิ่งที่ดีกว่า
อืม
ดังนั้นอิสลามจึงให้เรานั้นนะได้ตอบโต้นะครับกับสิ่งที่ดีงามไม่ใช่ว่าเขาตอบนะเราต่อยไปนะถามว่าจะต่าง
ครับ ไม่จบสิ้น
ไม่จบสิมันจะต่างกันไหม
ครับผมครับ ครับใช่
นะระหว่างเราสองคน
ครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงยกหะดีษนะครับที่ท่านนบีบอกว่าอยู่ที่นี้นะฮะตักวาฮาฮูนา
ครับผม
ใช่ไหมฮะตรงนี้ฮะทำให้ผมมองคิดแวบว่าถ้าเราคุมจิตใจอยู่ได้เนี่ย
อือฮึ
มันจะคุมพฤติกรรมเราได้ทั้งหมดจริงไหมแต่ถ้าหากว่าเราคุมพฤติกรรมแต่บางทีเราควบคุมจิตใจไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือถ้าเราควบคุมจิตใจเราได้ในรอมฎอนเนี่ยมันจะแสดงถึงพฤติกรรมที่ดีที่สวยงามออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะอาจารย์นะฮะ
เพราะมีหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีบอกไว้นะครับกับพวกเราว่าอิตตะกิลลาไฮซุมากุนตะ
ครับอาจารย์ อืม อ๋อ
พวกท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงใดก็ตาม
ครับ อ่าฮะ อืม
ดังนั้นศาสนาอิสลามจึงไม่ใช่ยึดอยู่กับที่สถานที่
ครับ อ่า
ที่เราเรียกว่าที่สุเราที่มัสยิดไม่ใช่
ครับ ครับครับ
นะอิสลามจึงบอกให้เรายำเกรงเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ในทุกสถานที่
อืม
ไม่ว่าเรานั้นจะออกไปอยู่ตลาด
อืม
เราก็ต้องขายของขายผักขายหญ้าขายอะไรของเราเนี่ยจะต้องไม่ขายคดโกงไม่ช่อฉนใคร
เออ ครับ ฮะ เออ ครับ
นั่นชีวิตของเขาเขารู้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ทรงเห็นทรงทราบพฤติกรรมของเขา
อืม ครับ
ดังนั้นนี่แหละเขาเรียกว่านั่นแหละคนที่ยำเกรง
อืม
นะนั่นคือคนที่ยำเกรงว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่นะเขาอยู่ในที่มัสยิดเขาก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เขาอยู่ที่ตลาดเขาก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เขาอยู่ที่สถานศึกษาเขาก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ดังนั้นอิสลามไม่ได้ว่ายึดอยู่ที่สถานดีใดสถานที่ใดที่จะเป็นคนที่
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ยึดมั่นและยำเกรงในอัลลอฮ์
ครับผมเพราะฉะนั้นอาจารย์ฮะถ้าอาจารย์บอกลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมหมายถึงว่ารอมฎอนเนี่ย โอเคละครับเราอาจจะปฏิบัติดีมาตลอดแต่ยังมีอาจจะขาดตกบกพร่องบ้างเพราะฉะนั้นรอมฎอนเนี่ยแหละครับเป็นจุดที่เราจะรวบรวมเพื่อเป็นการเริ่มต้นนะฮะต่อไปในอนาคตข้างหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างๆเราถือศีลอดแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราควบคุมจิตใจเราด้วยมันก็จะแสดงออกมาทางพฤติกรรมที่ดีนั่นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมฮะผมเชื่อว่าการพูดคุยในวันนี้ในระยะสั้นๆเราว่าได้ประโยชน์มากมายเลยทีเดียวจากหะดีษจากอัลกุรอานที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้นะฮะในช่วงรอมฎอนการีมผมสมานงามขนงและท่านอาจารย์อับดุลอาซิสขำเจริญคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์